ตามรู้จิต ตามรู้ความคิด โดย หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ท่านทั้งหลาย ได้ปฏิญาณตนถึงพระไตรสรณคมแล้ว และได้สมาทานศีลห้า และศีลแปด ก็เป็นการชำระกายวาจาใจของตนเอง ให้บริสุทธิ์ เป็นการปรับพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุด อยู่ตรงที่มีศีลห้าข้อ เมื่อทุกท่าน ได้สมาทานศีลห้าข้อแล้ว และไม่ได้ละเมิดล่วงเกินข้อใดข้อหนึ่ง ท่านก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ และเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ จึงขอให้เตรียมตัวให้พร้อม ที่จะนั่งสมาธิภาวนา ท่านจะนั่งท่าไหนอย่างไร ก็สุดแต่ท่านถนัดที่สุด นั่งในท่าที่สบาย อย่าเกร็งร่างกายหรือกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่ง นั่งให้สบาย หายใจให้สบาย บัดนี้ ท่านทั้งหลายได้เตรียมพร้อมแล้ว ขอได้โปรดประนมมือขึ้น น้อมนึกในใจว่า บัดนี้ ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิ เพื่อปฏิบัติบูชาพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ให้จิตของข้าพเจ้า แน่วแน่เป็นสมาธิ มีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอด ในสภาวธรรมตามความเป็นจริง นึกในใจพุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ น้อมจิตน้อมใจ เชื่อมั่นลงไปว่า พระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ พระธรรมอยู่ที่ใจ พระอริยสงฆ์อยู่ที่ใจ อาการที่พระพุทธเจ้ามีอยู่ที่ใจคือ ใจรู้สำนึกผิดชอบชั่วดี อาการที่มีธรรมอยู่ในใจคือ การทรงไว้ซึ่งความรู้สึกเช่นนั้นตลอดเวลา อาการที่พระสงฆ์อยู่ในใจก็คือ ความมีสติกำหนดจิต นึกบริกรรมภาวนาพุทโธไว้ตลอดเวลา ไม่ให้พรากจากกัน แล้วเอามือวางบนตัก กำหนดจิตลงไป จิตนึกพุทธ พร้อมกับลมเข้า จิตนึกโธ พร้อมกับลมออกก็ได้ ถ้านึกพุทโธพร้อมลมเข้าลมออก ช่วงหายใจยังห่าง จิตสามารถส่งกระแสออกไปทางอื่นได้ ให้ปล่อยความรู้ลมหายใจเสีย นึกพุทโธเร็วๆเข้า โดยนึกพุทโธด้วยความเบาใจ อย่าไปข่มความรู้สึก อย่าไปบังคับจิตให้สงบ นึกพุทโธพุทโธพุทโธเอาไว้ อย่าไปนึกว่า เมื่อใดจิตจะสงบ เมื่อใด จิตจะรู้ เมื่อใดจิตจะสว่าง ให้กำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียว นึกพุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธก็อยู่กับจิต จิตก็อยู่กับพุทโธ เมื่อมีการตั้งใจนึกพุทโธ สติสัมปชัญญะก็จะมาเอง หน้าที่เพียงนึกพุทโธพุทโธพุทโธ จนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร จิตจะสงบหรือไม่สงบไม่สำคัญ ให้เรานึกพุทโธไว้ โดยไม่ขาดระยะเป็นเวลานานๆ จนกระทั่งจิตมันคล่องตัวต่อการนึกพุทโธ ในที่สุด จิตจะนึกพุทโธพุทโธเอง โดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อจิตนึกพุทโธเอง โดยไม่ได้ตั้งใจ แสดงว่าการภาวนาของเรา กำลังจะส่งผลแล้ว ในเมื่อจิตนึกอยู่พุทโธพุทโธ พุทโธก็เป็นเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติ เมื่อจิตมีเครื่องรู้ สติมีเครื่องระลึก ผู้ปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติให้มาก กระทำให้มากๆในที่สุด จิตจะเกิดความสงบ มีอาการหลายอย่างที่จะเกิดขึ้น ในบางครั้ง รู้สึกว่าง่วงนอน มีอาการเคลิ้มๆเหมือนจะหลับ ในตอนนี้ ผู้ภาวนาเกิดความกลัวว่าจะนอนหลับ จึงไปฝืนความรู้สึกเช่นนั้น เมื่อฝืนแล้ว ความรู้สึกก็คืนมาสู่สภาวะธรรมดา แล้วเราก็บริกรรมภาวนากันใหม่ ถ้าหากว่าผู้ใด ภาวนาแล้วมีอาการเคลิ้มๆลงไป เหมือนกำลังจะง่วงนอน ขอให้ปล่อยไปเป็นอย่างนั้น อย่าไปฝืน ถ้าจะเกิดความหลับขึ้นมา ก็ปล่อยให้หลับอยู่ในขณะที่นั่งสมาธินั่นแหละ เพราะจิตที่ก้าวลงสู่สมาธิในเบื้องต้น มีอาการคล้ายกับจะหลับ สำหรับผู้หัดภาวนาใหม่ๆ เมื่อภาวนานานมากเข้า จิตจะมีอาการเคลิ้มๆลงไป ถ้าเราปล่อยไป ประคองให้มันเป็นไปตามเรื่องตามราวของมัน ในที่สุด จิตของเราก็จะเกิดอาการหลับ บางทีมีอาการวูบลงไป บางทีก็ค่อยเคลิ้มๆไป เกิดอาการหลับลงไปจริงๆ เมื่อมีอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้ว หลังจากนั้น จิตจะเกิดความสว่างขึ้น พอจิตเกิดความสว่าง จิตจะเริ่มบรรลุถึงความเป็นพุทธะ ผู้รู้ พุทธะผู้ตื่น พุทธะผู้เบิกบาน ในตอนนี้ คำบริกรรมภาวนาจะหายไป ยังเหลือแต่จิตผู้รู้ปรากฏสว่างอยู่เท่านั้น ในระยะแรกๆเราจะรู้สึกว่า ความสว่างพุ่งออกมาทางสายตา เมื่อกระแสจิตส่งออกไปข้างนอกตามแสงสว่าง จะเกิดภาพนิมิตต่างๆขึ้นมา เมื่อเกิดภาพนิมิตต่างๆขึ้น ให้ผู้ภาวนากำหนดรู้อยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียว อย่าไปเอะใจ หรือตื่นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ให้กำหนดว่า นิมิตนี้เป็นเพียงเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติ และนิมิตนี้เกิดขึ้นตอนที่จิตสงบเป็นสมาธิ แล้วประคองจิตให้อยู่ในสภาพที่สงบนิ่ง สว่างอยู่ตามเดิม ในตอนนี้ สำหรับผู้ภาวนาใหม่ สติสัมปชัญญะ ยังตามเหตุการณ์ไม่ทัน ในเมื่อเกิดนิมิตขึ้นมาแล้วมักจะหลงติด บางทีก็เกิดความดีใจ บางทีก็เกิดความกลัว และเกิดความเอะใจขึ้นมา สมาธิถอน นิมิตนั้นหายไป แต่ถ้าสมาธิไม่ถอน จิตไปอยู่ที่นิมิตนั้น ถ้านิมิตนั้นแสดงความเคลื่อนไหวเช่น เดินไป วิ่งไป จิตของผู้ภาวนาจะละฐานที่ตั้งเดิม ละแม้กระทั่งตัวเอง จิตจะตามนิมิตนั้นไป คิดว่าไม่มีตัวตน เดินตามเขาไป เขาพาไปขึ้นเขาลงห้วย หรือไปที่ไหนเขาก็พาไปเรื่อยเปื่อย ถ้าหากว่าผู้โชคดี ก็จะไปเห็นเทวดา เทวดาก็พาไปเที่ยวสวรรค์ ถ้าหากว่าผู้โชคไม่ดี ไปเห็นสัตว์นรก สัตว์นรกก็จะพาไปเที่ยวนรก อันนี้เพราะผู้ภาวนามีสติยังอ่อน ยังควบคุมจิตของตนเองให้รู้อยู่ภายในไม่ได้ ในเมื่อเห็นนิมิตต่างๆอย่างนั้น อย่าไปสำคัญว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นของดีของวิเศษ แท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงแต่เครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติเท่านั้น นักภาวนาที่ฉลาด จะกำหนดรู้อยู่ที่จิต ถึงความรู้สึกว่า นิมิตสักแต่ว่านิมิต ไม่ใช่บุคคลตัวตนหรือเขาเรา แล้วก็ประคองจิตใจให้อยู่สภาวะเดิมไม่เปลี่ยนแปลง สมาธิจิตสงบนิ่งอยู่ นิมิตเหล่านั้น จะทรงตัวอยู่ ให้เราได้พิจารณาได้นาน บางทีนิมิตนั้น อาจจะเกิดประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติทำให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ รู้เท่าทันเหตุการณ์ภายใน แต่แท้ที่จริงแล้ว นิมิตนั้น แม้จะเป็นสิ่งที่เห็นในสมาธิก็ตาม เป็นเพียงเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติ เหมือนมองเห็นรูปด้วยตาภายนอกเมื่อเรายังไม่ได้กำหนดจิตทำสมาธิจะมีค่าเหนือกันหน่อย ก็ตรงที่อันหนึ่งเห็นด้วยตาธรรมดาแต่อีกอันหนึ่งเห็นด้วยอำนาจสมาธิ แต่ถ้าไปหลงติดนิมิตนั้นก็เป็นผลเสียสำหรับผู้ปฏิบัติ บางครั้ง ไปเข้าใจเอาว่า นิมิตนั้นเป็นวิญญาณมาจากโลกอื่น เข้ามาเพื่อขอแบ่งส่วนบุญ และเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น เราก็ตั้งใจแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ในเมื่อคิดแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ความคิดทำให้สมาธิถอน ในเมื่อสมาธิถอนขึ้นมาแล้ว นิมิตนั้นก็หายไปหมด วิญญาณเหล่านั้น เลยไม่ได้รับกองบุญกองกุศลที่เราทำให้ ขอทำความเข้าใจกันอีกครั้งว่า นิมิตที่เกิดขึ้นภายในสมาธินั้น ให้ทำความเข้าใจเพียงแต่ว่า เป็นมโนภาพเอาไว้ก่อน อย่ารีบไปตัดสินว่าเป็นของแท้จริง ให้นึกว่าเป็นภาพมโน ที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเอง ให้ทำความรู้สึกไว้อย่างนี้ ท่านจะเกิดความเฉลียวฉลาด สมมุติว่า เมื่อภาวนาแล้ว จิตมีวิตกวิจารปีติ มีความสุข และมีความละเอียดสงบนิ่งลงไป ถึงขั้นอัปปนาสมาธิ และผู้ภาวนาสามารถที่จะฝึกอบรมกาย ทำวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาให้คล่องแคล่วชำนิชำนาญแล้ว ฝึกฝนจนมีความคล่องตัว นึกอยากจะเข้าฌานเมื่อใดก็เข้าได้ เมื่อเข้าฌานไปแล้ว จิตจะรู้อยู่ในสิ่งเดียว หรือในจุดจุดเดียว ความรู้อะไรต่างๆไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น ถึงแม้ว่า ความรู้อะไรไม่เกิดขึ้น ผู้ภาวนาก็ไม่ควรเสียอกเสียใจ และไม่กลัวว่า จิตของตนจะไปติดสมถะ ความจริง เมื่อจิตสงบนิ่งลงไปสู่ความเป็นสมถะ ในขั้นอัปปนาสมาธิ อยู่ในขั้นฌานสี่ โดยธรรมชาติของจิตที่แท้ อยู่ที่ฌานขั้นนี้ จะไม่มีความรู้เห็นอันใดปรากฏขึ้น นอกจากจิตจะไปรู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียว คือรู้เฉพาะในจิตอันเดียวเท่านั้น ประกอบพร้อมด้วยความเบิกบานแจ่มใส สว่างไสวอยู่ภายในจิต จิตไม่มีความรู้อะไรเกิดขึ้น ถึงกระนั้นก็ตาม ถ้าผู้ภาวนาสามารถทำจิตให้เป็นไปเช่นนี้บ่อยๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าต้องการให้จิตของท่าน ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา โดยไม่ต้องไปหยิบยกเอาอะไรมาเป็นเครื่องพิจารณา เมื่อจิตถอนออกจากสมาธิ ขั้นฌานแล้ว จะมีความรู้สึกสัมผัสว่ามีกายใน เมื่อมีกายปรากฏขึ้น จิตจะมีความคิด เมื่อเกิดความคิดขึ้น ผู้ภาวนารีบกำหนดรู้ตามความคิดนั้นไป ในตอนนี้ จิตของเราคิดเรื่องบุญ เรื่องบาป เรื่องดี เรื่องชั่ว เรื่องกุศล เรื่องอกุศล เรื่องโลก เรื่องธรรม ปล่อยให้เขาคิดไปตามลำพังของเขา อย่าไปห้าม หน้าที่ของเราเพียงทำสติตามรู้ไป โดยถือเอาความคิดเป็นเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อเราหมั่นอบรมสติ ความรู้ความคิดหลังจากถอนสมาธิแล้ว ทำจนคล่องแคล่ว ทำจนชำนิชำนาญ จนสามารถทำสติตามทันความคิด เมื่อสติตามทันความคิดขึ้นมาเมื่อใด จิตก็สงบลงเป็นสมาธิ มีปิติ มีความสุข แล้วก็จะสงบละเอียดลงไป เป็นเอกัคคตา เช่นเดียวกับการภาวนาในเบื้องต้น ข้อที่ควรสังเกตมีอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อจิตถอนออกจากอัปปนาสมาธิ พอสัมผัสรู้ว่ามีกาย จิตจะมีความรู้ขึ้นมา เมื่อเราทำสติตามความรู้นั้นไป สติจะตามความคิด และตามจ้องดูกันไปตลอดเวลา เมื่อจิตยิ่งคิดมาก ก็ยิ่งมีความสบาย เพราะจิตคิดด้วยพลังสมาธิที่ผ่านมาแล้ว แล้วเมื่อเราทำสติตามรู้ ตามทันความคิดนั้น ความคิดก็กลายเป็นตัวปัญญา ปัญญาคือความรู้ที่เกิดขึ้น ธรรมชาติของความรู้สึกนึกคิด ย่อมมีเกิดมีดับ เมื่อผู้ภาวนาทำสติตามรู้ ความคิดอยู่อย่างนั้น พอทำหนักๆเข้า จิตก็จะรู้ความเกิด ความดับ อะไรคือเกิด อะไรคือดับ ก็คือความคิดนั่นเอง จิตเป็นผู้เกิด จิตเป็นผู้ดับ ในเมื่อสติตามรู้ทันความเกิดของจิต จิตก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา มีความรู้ มีความสัมพันธ์มั่นหมายในสภาวะที่เกิดดับ เกิดดับนั้นด้วยอนิสสัญญา คำว่าอนิสสัญญา คือความสำคัญมั่นหมายว่าไม่เที่ยง ในเมื่อจิตรู้สภาวะความไม่เที่ยงที่เกิดดับ จิตก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา ดังนั้น ในเมื่อผู้ภาวนาทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิบ่อยๆ จิตก็ได้รับผลจากสมาธิ ได้รับความสุขจากสมาธิ หากพอจิตออกมาจากสมาธิ ก็รีบลุกออกมาจากที่นั่ง ถ้าทำอย่างนี้แล้ว จิตก็ไปติดอยู่แค่ขั้นสมถะ จากที่เคยทดสอบและทดลองมาแล้ว ควรจะได้ใช้สติกำหนดตามความคิดที่เกิดขึ้น หลังจากที่จิตถอนออกมาจากสมาธิแล้ว ดังที่กล่าวมาแล้ว การทำสติกำหนดตามความรู้คิด ผู้ภาวนาจะต้องมีความตั้งใจจดจ้อง เป็นการพิจารณาสภาวธรรม ในแง่ของวิปัสสนากรรมฐาน ขอให้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย พึงทำความเข้าใจอย่างนี้ เมื่อทำจิตให้เป็นสมาธิ มีปิติ มีความสุข มีเอกคตา มีความสงบ จิตไปนิ่ง ว่าง วางเฉยอยู่ อย่าไปภูมิอกภูมิใจ ความเป็นเพียงแค่นั้น เดี๋ยวจิตก็ติดสมถะ ไม่ก้าวขึ้นสู่วิปัสสนา เมื่อเป็นเช่นนั้นจะทำอย่างไร ก็ทำตามที่ได้อธิบายมาแล้ว คือเมื่อถอนจิตออกจากฌาน มาสัมผัสรู้ว่ามีกาย ก็รีบทำสติตามรู้ความคิดนี้ทันที ความคิดจะเรื่องโลก เรื่องบาป เรื่องบุญอะไร ก็ปล่อยให้เขาคิดไป อย่าไปห้าม ตามรู้ไปจนกว่าสติจะทันความคิด แม้ว่ามันจะคิดไม่หยุด ไม่เกิดความสงบอีกก็ตาม แต่ถ้าหากว่าสติตามทันกันไปเรื่อยๆ ก็เป็นอันใช้ได้ ถ้าความคิดที่เป็นจิตฟุ้งซ่าน คือจิตธรรมดาที่เราไม่มีสติ ยิ่งคิดไปยิ่งยุ่งในสมอง คิดไปเท่าไหร่ยิ่งหนักอก คิดไปมากเท่าไหร่ยิ่งวุ่นวาย แต่ถ้าคิดด้วยความมีสติสัมปชัญญะ โดยอาศัยพลังของสมาธิ ยิ่งคิดก็ยิ่งปลอดโปร่ง ยิ่งคิดก็ยิ่งมีความเพลิดเพลิน คิดไปเสวยปิติ และความสุขไปอีก อันนี้เป็นลักษณะของจิตที่เดินวิปัสสนากรรมฐาน และมีปัญหาที่พึงทำความเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง นักภาวนาทั้งหลาย ในการเริ่มภาวนาในขั้นตอนต้นๆนี้ เช่น การบริกรรมภาวนาพุทโธเป็นต้น ทำไปแล้ว จิตมีวิตก วิจาร ปิติ สุข เอกคตา จิตสงบลงเป็นสมาธิ มีความสุขความสบายเหลือล้น พอทำจิตไปเรื่อยๆ แล้วภายหลัง จิตไม่เป็นเช่นนั้น พอกำหนดลงไปนิดหน่อย มันก็มีแต่ความคิด บางท่านก็เข้าใจว่า ภูมิจิตภูมิใจของตัวเองเสื่อมลงแล้ว เมื่อก่อนนี้ ภาวนาแล้วจิตสงบ แต่ขณะนี้ จิตไม่สงบ จิตฟุ้งซ่าน แต่ขอให้สังเกตให้ดี ศีล อบรมสมาธิ สมาธิ อบรมปัญญา ในเมื่อศีลดี สมาธิเกิดขึ้นแล้ว สมาธิก็พลอยดีไปด้วย เรียกว่าสัมมาสมาธิ ในเมื่อสมาธิเป็นสัมมาสมาธิ เป็นอุบายให้เกิดปัญญา ดังนั้น ผู้ภาวนาซึ่งเมื่อก่อนจิตสงบนิ่ง ภายหลังมาทำสมาธิมากๆ แล้วไม่เกิด เพียงเป็นสมาธิเพียงนิดหน่อย สงบนิดเดียวเท่านั้น แล้วก็มีแต่ความคิดเกิดขึ้นเกิดขึ้น ไม่มีหยุดหย่อน ก็ไปเข้าใจว่าการทำสมาธิของตนเองเสื่อมลงแล้ว บางท่านก็พยายามบังคับจิตให้หยุดคิด เมื่อเกิดมีการบังคับขึ้น ก็เป็นอาการปวดศีรษะ เพราะเป็นการฝืนกฎธรรมชาติที่มันจะเป็นไป เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านพึงสังเกตให้ดี เมื่อทำจิตเป็นสมาธิเมื่อใด ก็มีแต่จิตสงบลงเป็นสมถะ มันก็ไม่มีความก้าวหน้า กำหนดพิจารณาลงไปนิดหน่อย จิตสงบ เมื่อสงบแล้วก็มีความคิด อาการเช่นนี้ แสดงว่าจิตกำลังก้าวหน้า กำลังอยากค้นคว้าหาความจริง ในความเป็นไปของสภาวะธรรม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากจิตฟุ้งซ่าน เป็นเรื่องของปัญญาที่เกิดมาจากสมาธิ เพราะเราไม่เห็นว่า จิตของเรานี้ฝึกไปได้สารพัดอย่าง ไม่มีขอบเขต เพราะจิตเป็นของไม่ได้คิดเรื่องรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราจึงสำคัญว่า จิตของเราฟุ้งซ่าน แต่แท้ที่จริงแล้ว การพิจารณาธรรม รู้ธรรม เห็นธรรมนี้ ก็หมายถึงความคิด รู้ความคิดของตนนั่นเอง คือความมีสติสัมปชัญญะ เมื่อกำหนดลงไปแล้ว เกิดความคิดขึ้นมา คิดไม่หยุด เราก็ทำสติตามรู้ความคิดดังกล่าว นี่แสดงว่า จิตต้องก้าวหน้า ต้องการเดินหน้า ต้องการพิจารณาค้นคว้า ผู้ที่ปฏิบัติรู้เท่าไม่ถึงการ จะคิดว่าจิตของตัวเองฟุ้งซ่าน ก็พยายามบังคับจิตของตนเองอยู่อย่างนั้นแหละ บังคับให้มันหยุดคิด ในเมื่อบังคับแล้ว มันจะไม่คิด ไม่คิด ก็กลายเป็นจิตที่โง่ คำว่าสมาธิ อบรมปัญญาก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้น อย่าพยายามไปบังคับจิตให้หยุดคิด หน้าที่ของเราคือ ทำสติตามรู้ความคิด ไปทำสติตามรู้ไป ความคิดนั่นแหละ คือเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติ ความคิดเป็นฐานที่ตั้งอันมั่นคงของสติ ตราบใดที่จิตยังมีความคิด สติยังมีความระลึก สิ่งที่เราจะพึงได้จากการภาวนา คือความที่สติมีพลังแก่กล้าขึ้น จนเป็นมหาสติ เป็นสติที่มีฐานตั้งมั่นคง แล้วกลายเป็นสติพละ เป็นสติที่มีพละกำลังอันเข้มแข็ง และสติเป็นใหญ่ในธรรมทั้งปวง เมื่อเป็นสติพละ เมื่อสติตัวนี้เพิ่มพลังแก่กล้าขึ้น จึงกลายเป็นสติวิญโย จิตของเราจะมีสติเป็นผู้นำ แม้จะตั้งใจก็ตาม ไม่ตั้งใจก็ตาม จิตจะไม่มีความสำนึกรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่ตลอดเวลา ในเมื่อจิตกระทบอารมณ์อันใดขึ้นมา สติตัวนี้จะออกไปรับและพิจารณาให้เกิดรู้เหตุรู้ผลขึ้นมา เมื่อรู้เหตุรู้ผลแล้ว จิตมันก็จะปล่อยวางไปเอง